เฮ้ยสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านที่อยากจะกินผลปีศาจทั้งหลายแหล่อยู่กับกูเองเกเรซินคนเดิมฮะเราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Piece X Tycoon
กูน่ะจะเป็นราชาสุดเกเรให้ได้เลย
เฮ้ยไม่ใช่กูจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย แบบนี้ฮะ เราจะสร้างกองทัพแล้วก็สร้างเกาะของตัวเองเพื่อไปล่าวันพีชนั่นเองเอ้ยโคตรตึงกันแบบเนี้ยไปดูฝรั่งเล่นมาแล้วนี้น่าจะมันก๊อปโค้ดกันเลยมีโค้ดพีท Let's go เข้าเกมเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยท่านผู้ชมไปเราไปตามล่าวันพีชกันดีกว่า จานดี Robux หมดตูดทำยังไงดีเกเรซินเติมที่นี่สิครับลาวาบักร้านบริการเติม Robux และกด game pass แบบต่างๆมากมายมีทั้ง Blox Fruits King Piece All Star Anime Fighter แถมยังมีทอยโค้ดขายอีกด้วยและบริการอื่นๆอีกเพียบเลยที่ลาวาบักถ้าหากสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะ แต่ ปิดก่อนเลยวิน <laughs> โอ้เข้ามาในตัวเกมเรียบร้อยเลยฮะอุ้ยตอนนี้เรามีเกาะรอบๆเต็มเลยและตรงกลางก็คือมารินฟอร์ดนั่นเอง มา <laughs> ถึงเวลาแล้วที่กูจะสร้างกองทัพของตัวเอง <laughs> แชงคงแชงขูดก็เจอกูฮะ เราสร้างกองทัพของตัวเองเพื่อไปยึดมารินฟอร์ดได้นะท่านผู้ชมมาก่อนอื่นนะเราจะมีของติดตัวก็คือใช่แล้วครับผมกระดูกหมาเฮ้ยไม่ใช่กระดูกไก่ไก่ย่าง5เดา <laughs> และดาบหนึ่งเล่มฮะ นี่เป็น1ใน20ดาบชั้นเยี่ยมเลยนะท่านผู้ชมนะดาบคาตานะโง่ๆเองตอนแรกเขาบอกให้เราสร้าง พื้นก่อนแล้วก็สร้างบันได แล้วก็ใช่เลยครับผมสร้างพื้นดินโอเคสร้างวัว <laughs> วิถีโจรสลัดฮะให้วัวกินหญ้าแล้วเราได้ตังค์ ดีจริงๆในเกมนี้ เอาวัวมาอีกตัวหนึ่ง แล้วนี่อะไรเนี่ยจะบวกมันนี่ให้เราหนึ่งเลยนะถ้าคุณซื้อนี่เลย วัวอะไรวะเนี่ย วัวบ้าคลั่งลองซื้อดูดิวัวบ้าคลั่งเป็นไงวะมันจะทำให้วัวเนี่ยบ้าคลั่งขึ้นอย่างเงี้ยและได้ตังค์เยอะโอ้ยแป๊บเดียวได้ตังค์เป็นพันเลยเฮ้ยโอเคสร้างรั้วให้มันก่อนแล้วก็ ผลิตวัวออกมาอีกตัวออกมาอีกเยอะๆเลยพี่ผมไม่ชอบอยู่ละ ชอบวัว ไม่ฮะชอบคน คนหาเงินนะคนหาเงิน กินนงกินน้ำด้วยน้องกินน้ำเว้ย ใจเย็นเกือบทับมึงตายแป๊บเดียวมีเงินเป็นพันเลยฮะ แล้วมาดูข้อมูลตอนนี้เราสามารถอัพ stat ได้ด้วยมี weapon player HP food power เฮ้ย player HP ดิครับเราต้องเลือดเยอะๆสาย balance เลยแล้วกันสาย balance และนี่คืออะไรโอเคมีผลไม้ปีศาจด้วยเฮ้ยมีฮีโร่มีร้านค้าฮะสามารถซื้อเกมฟง game pass ได้ใช้ได้ใช้ได้เกมดีอยู่เกมดีอยู่ มาอัปเกรดกันก่อนป้าบเข้าไปป้าบ โอเคอัปเกรดท่าเรือของเราฮะท่านผู้ชมเราต้องมีเรือออกไปรบใช่แล้วนี่เลย Going Merry Going Merry หน้าตาอวดแท้ โอเคอันนี้ที่เสกเรือว้าวไปเราไปหาโจรสลัดกันได้เลย บืนเดี๋ยวก่อนกูไม่มีลูกน้องเลยหาลูกน้องก่อนดิแพ้ ของประดับนี่ขยันซื้อจริง โอเคสร้างฮะนี่คือที่เสกลูกน้องของเรา ใช่เร็วที่เสกลูกน้องมาเร็วไปเลยพวกนายโอ้ยนี่ฮะอุ้ยตกลงเป็นโจรสลัดจริงปะเนี่ยทำไมกูมีลูกน้องเป็นพวกมาลิน กูมีทหารเรือนี่ขึ้นเรือเลยน้องขึ้นเรือขึ้นเลยขึ้นเลยครับขึ้นเลยออกไปแล้วโอ้ยเรือไม่ไปโคตรเลย มึงซิ่งไปไหนวะพี่ไหนขอดูมึงหน่อยดิลูกน้องผมลงแล้วฮะตอนนี้เราต้องไปยึดธงตรงกลางนะครับตอนนี้ไอ้บ่าวนี่มันยึดอยู่ มันใช้ตัวอะไรทำไมมันยึดที่นี่ได้อะมึงกล้ายึดมารินฟอร์ดเนี่ยฐานทัพของทหารเรือ ไปเลยน้องชายวิ่งไปเลยมาแล้วกูเข้ายึดเฮ้ยมันมีคนยึดคนใหม่แล้วเฮ้ยแป๊บเดียวเองอะไรกันเนี่ยเฮ้ยเข้าไปเลยเฮ้ยพวกมันมีเอสมาตูดเฮ้ยโอ้มันโดยใช้ผลไฟมันใช้ผลไฟพวกเราปาดดาบใส่มันปาดเลยเฮ้ยเราเข้าไปยึดเลยเราเข้าไปยึดเลยน้องน้อง น้องเข้าไปยึดเลยเอาธงลงแล้วเฮ้ยได้ปะเนี่ยได้ปะเนี่ยได้ปะเนี่ยนี่ไงชักธงทำไมชักขึ้นชักลงชักขึ้นชักลงอ๋อทีมเรากำลังต่อสู้กันอยู่ฮะนี่มีทีมมาสมทบต่อโอเคให้มันสู้กันไปก่อนแล้วกัน <laughs> มันไปตลอดเวลาอยู่แล้วตอนนี้หันมาอีกทีกูมีเงินเป็นหมื่นแล้วท่านผู้ชมฮะ ขอสร้างตรงนี้ต่อก่อนเฮ้ยเรามีนกอีแรงด้วยว่ะสามารถเอาไปบินได้โคตรเท่เส้นทางของการตามหาวันผียังไม่จบมาสร้างถนนก่อน <laughs> ตกลงกูมาหาอะไรเนี่ย สร้างคนขุดเหมืองก่อนฮะเราจะได้เจม โอเคสวยสวยสวยเฮ้ยไอ้นี่มันคนใช้ผล diamond ไม่ใช่เหรอโอ้ยสงสัยงานขาดฮะไม่รู้เอาไปทำอะไรก็เลยมาเป็นคนขุดเหมือง <laughs> กูจะบ้าตายสร้างถนนก่อนปาบโอเค เฮ้ยเราสามารถ equip ได้ว่าเราอยากจะเป็นตัวอะไร อุ้ยเป็น S มาตูดได้ด้วยท่านผู้ชมอุ้ยกูกลายเป็น S ขาด้วน <laughs> S ขาด้วน gaming สร้างร้านก่อนสร้างร้านก่อน เฮ้ยเงินไม่พอใช้เลยแต่เราสามารถอัปเกรดวัวเราได้ด้วยท่านผู้ชมนะอัปเกรดตรงนี้นี่อัปเกรดวัวเราได้ตัวละ1,000ตอนนี้เรามี stat แล้วเอาไปปล้นรัวๆครับ weapon กูจะไปฟันแรงๆหน่อยกูจะเอาไปฟันใครก่อนวะมี game pass อะไรที่แบบ ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นไหมแบบให้เราแบบรวยๆเก่งๆเฮ้ยนี่ไงนี่ไงชัดเลยนี่ไงตายเหี่ยวมีหอก ซื้อตายเหี่ยวก่อนเลยท่านผู้ชม คนนี้แข็งแกร่งแน่นอนป้าบใส่กันไปแล้ว ไหนไหนลองใส่ดิฮีโร่ฮีโร่นี่ไงใส่ไปเลยป้าบนี่มีฮอกกู มารับมีฮอกหน่อยมีฮอกออกมามีฮอก ยิงซื้อแล้วซื้อให้หมดเลยละกันนี่แฮนค็อกแฮนค็อกซื้อเลย99 Robux เองโคตรถูกเลยพี่ชาย ซื้อหมดทุกตัวตอนนี้ <laughs> แล้วก็มังกี้ดีดากอนนะพ่อลูฟีดเลยนะเว้ยเนี่ยพ่อลูฟี่คณะปฏิวัติซื้อเสร็จแล้วก็ใส่ให้หมดเลย equip best มาแล้วไหนเราบินไปที่มารินฟอร์ดหน่อยเด้ใช้บริการนกอีแรงหน่อยนกอีแรงพากูบินไปทีนี่เป็นไงล่ะโคตรเท่ โอ้ บินโคตรแหลกเลยพี่ <laughs> ผลไฟไงท่านผู้ชม ขี่นกอีแรงเหมือนในคิงเลกาสี กูเอาดาบมาแล้วเอสเขาไม่ใช้กันหรอกผลปีศาจใช้ดาบเว้ยมาแล้วเว้ยกูจะมายึดที่นี่ที่นี่มีใครยึดอยู่เว้ยลูกน้องกูโดนผลเฮ้ยฟันฟันฟันนี่ฟันฟันเลยตายกูขอยึดเองที่เนี่ย พวกมึงอย่าเข้ามาตายตายฟันฟันฟันนี่ตายตายอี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 นี่ตาย ไหนอะทีมกูไปไหนหมดอะเฮ้ยขอยึดหน่อยนี่ไง MAOKUMA ถือครองแล้วเฮ้ยสุดยอดฟันฟันฟันนี่เป็นไงล่ะไม่มีใครครอบครองได้แล้วที่นี่อะ กูเล่นเกมนี้จบแล้วท่านผู้ชมนี่ไงมีฮอกกูเดินมาเลยเนี่ยพาดาบโยลุด้วยไปเลยน้องพี่ยึดที่นี่ไปเลยไม่มีใครกล้าเข้าหรอก มีฮอกใช้ skill หน่อยดิ ดู ไหนใครจะมามีฮอกกูนี่ปาดาบไงเป็นไงเอ้ยโคตรเท่เอฟเฟกต์โคตรตึงโคตรอันตราย ปูกงปูกราฟกูอยู่ไหนวะเนี่ยเงินเริ่มเยอะเราก็เริ่มสร้างที่นี่เลยครับผมขอทำบ้านนี้ก่อนปาบปาบนี่กูมีมงกุฎบนหัวด้วยเพราะกูคือโนหนึ่งในเทิร์ฟนี้ไงล่ะเฮ้ยโคตรตึง ซื้อนี่เอาให้หมดเลยซื้อโอ้ยที่นี่มีที่สุ่มกาชาด้วยเฮ้ยสุ่มกาชาที่10 รอบ10 รอบต้องเสีย game pass ด้วยโอเค หาหลอกแดกตังออนไลน์อีกแล้วเกมนี้ เอาโอเคมา10 รอบ ได้แต่ตัวกากๆขออีกรอบดิพี่ ตัวพวก 1.5 0.45 อะไรพวกนี้ไม่ออกเลยเหรอพี่ เกลือแท้งั้นกูใส่ไปเลยแล้วกันไม่รู้ตัวอะไรเจ๋งๆกูใส่หมดแล้วตอนเนี้ย เรายังเป็นโนหนึ่งที่นี่อยู่เว้ยตรงนี้มีค่าหัวด้วยแชงคูดค่าหัวพันล้านจริงปะเนี่ย มึงโม้อะไรมันต้องเยอะกว่านี้ดิวะ ไปสร้างไปบาร์แต่งอย่างนี้นะโอ้ยเอ้เอ้เฮ้เอ้เฮ้ ครบแล้ว ต่อไปก็สร้างโต๊ะนี่ไงเอ้ยปูกราฟปูกราฟอันนี้เราซื้อไปแล้วนี่ เอ้ยเอ้ยสวัสดีครับพี่แชง พี่แชงทำอะไรครับเนี่ยเฮ้ยพี่เป็นสี่จักรพรรดิจริงหรือเปล่าทำไมมาเต้นอย่างงี้กูขอเป็นแชงเลยแล้วกันนี่แชงขาด้วนนะมือด้วนละทียังขาด้วนอีกกูละอนาจใจไอ้เกมนี้มันเล่นง่ายเกินไปหรือเปล่าเติมนิดเดียวเองกูเป็นโนหนึ่งเซิร์ฟเลยเหรอนี่เฮ้ยงั้นเราก็รีบสร้างเกาะให้มันเสร็จๆเลยแล้วกันอยากรู้แล้วว่าเกาะนี้ถ้าสร้างเสร็จมันจะเป็นยังไงโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหน้าตาคุ้นๆนะเราอะ มาจากเรื่องอะไรเนี่ยดราก้อนบอลหรือวันพีซกูถามจริงเป็นคาตาคุริจริงเหรอ เฮ้ยนี่มีผลปีศาจท่านผู้ชมผลปีศาจ แบบว่าเราสุ่มผลได้แล้วมาแต่เวลาสุ่มผลพี่สุ่มผลหน่อยดิ นี่โอ้ยนี่ไงเราซื้อผลได้เฮ้ย เฮ้ยราคาเท่าไหร่เดียวเฮ้ย ผลช็อกแรงโน้มถ่วง 3,000 เองผลโกมู 20,000 ผลไฟ 30,000 เลย เอาผล 10,000 ก่อนนะผลช็อกคุณได้ซื้อแล้วแล้วทำไงต่อพี่ซื้อแล้วแล้วกูจะแดกยังไงอะ <laughs> กูงง อ๋อนี่ไงใส่ได้เลยอุปกรณ์ใส่ช่อง3 แล้วก็อย่าลืมอัพ stat นะฮะ อัพฟุตไปเลยนี่มาดู skill กันดิ skill นี่ไงมี skill Z โอ้ยมี mastery ใช้ด้วย skill Z ดูดิแชงคูดใช้ผลสั่นสะเทือนฮะ <laughs> เหี้ยอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่แชงคูดจริงเหรอ ไอเงินไม่พอใช้เลยว่ะ เงินมันไม่พอใช้อ่ะพี่เติมหน่อยละกันเติมสัก400ไง480 Robux มา ได้800,000เลยนะอาจจะสร้างเกาะได้แบบจบเลยอะไรเงี้ยกูอยากจบเกมนี้เร็วๆปั๊บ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 เอ้ยอุ้ยห้องทดลองผลปีศาจอุ้ยมีรูปนามิด้วย อ้าว สุดยอดเลย หมายถึงรูปอะสุดยอดเลยว้าวกูมีผลปีศาจทุกผลเลยไหมเนี่ยไอเวนกูถามจริงเหรอให้แชงคูดเพื่อนไอเราไปถล่มไอพวกนี้หน่อยดิไปแชงคูดขี่นกอีแรงไปหน่อยดิไปเลย <laughs> ไปเลยครับพี่ชายเราจะไปถล่มพวกนั้นกันเราจะไปใช้ผลสั่นสะเทือนใส่หน้าพวกมันมาแล้วแชงกุซุโตแชงกุซุโตขาด้วนมาแล้วสี่จักรพรรดิฟิล์มเรดมาแล้ว นี่เป็นการ spoil ฟิล์มเรดนะท่านผู้ชมจริงๆแล้วแชงคูดใช้ผลสั่นสะเทือนมาก่อน <laughs> ไอ้พวกมึงเจอผลสั่นสะเทือนกูป้าบตายนี่เป็นไงล่ะแรงไหมล่ะน้องแรงไหมล่ะน้อง ใช้อีกที อ่ะเฮ้ โอ้เลือดหายไปครึ่งหนึ่ง เอาอีกทีเอาอีกทีเอ้ เฮ้ย cooldown มันเร็วเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยตายเลยตายเลยว่าไงน้องเพิ่งขึ้นเรือมาเลยจ้าป้าบ นี่ไงเลือดหายไปครึ่งหนึ่งก่อนเลยสร้างไปเลยเอ้ยสร้างไปเลยเฮ้ยกูมีปืนใหญ่ด้วยท่านผู้ชมเชื่อยิงปืนใหญ่ได้เฮ้ยเอาไปยิงใครวะเนี่ยเฮ้ย อ๋อ เดี๋ยวไอ้พวกแบบวัยรุ่นมาบุกบ้านเราใช่ไหมเราก็แบบจัดได้เลยเฮ้ยบาร์กี้หวัดดีน้องอุ้ยเราสามารถแบบให้มันขุดเพชรแบบคูณ2ได้ด้วยโอ้ยซื้อเลยเฮ้ยนี่ไงมีเพชรเยอะขึ้นเฮ้ยชอบชอบชอบเสียตังค์ออนไลน์รีบๆหน่อยน้องพี่อยากจะเจอวันพีชแล้วนะจ๊ะ ตัดภาพมาที่ตรงนี้ของเราหน่อยฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะโดนยึดปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยธงกูเฮ้ยน้องทีมกูหายไปไหนหมดเลย เฮ้ยเราโดนยึดแล้ว โอ้ยไม่นะ สี่จักรพรรดิทนไม่ไหวกับสิ่งนี้มงกุฎบนหัวเราหายไปวันพีชโดนแย่งชิงไม่ได้แล้วต้องรีบสร้างฮะโอเคแป๊บเดียวกูกลับมายึดใหม่แล้วฮะ <laughs> กูยังสร้างไม่เสร็จเลยเว้ยกังหันลมเราอุ้ยหวัดดีโซลุย มาทำอะไรอย่างเนี้ยนะหลงทางหรือเปล่าครับน้องกูถามจริงสร้างฟาร์มอันที่สองของเราเฮ้ยไม่ใช่ฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยมันที่อะไรวะเนี่ยเฮ้ยที่ฝึกนี่หว่าที่ฝึก XP ท่านผู้ชมมาใช้ผลช็อคดูช็อค ว้าบนี่ ตรงนี้ปั๊ม mastery ได้ปะเนี่ยไม่ได้ว่ะ และเราก็เจอกับแฟรงกี้ที่นี่คือที่อะไรเนี่ยอุ้ยที่ซื้อเรือท่านผู้ชมเฮ้ยเรือ Going Merry Going Merry พันซันนี่ <laughs> แค่ชื่อกูก็เพียแล้ว เรือเป็ดอะไรชื่อพันซันนี่ เขามีแต่เท้าสั้นซันนี่ ไว้ตอนนี้เราสามารถแบบสร้าง map นะครับเห็น map ของเราได้ด้วยเอ้ยโคตรตึง <laughs> อะไรกันครับเนี่ยเกมนี้กูงงไปหมดแล้ว <laughs> มันจะตึงเกินไปหรือเปล่า Going Merry ของเรานี่มันไม่เฟี้ยนะท่านผู้ชมนะเราต้องไปหาอย่างอื่นละอันนี้คืออะไรวะตำแหน่งลูกเรือน่าจะเสกลูกเรือเพิ่มขึ้นอีกได้ใช่ไหมเนี่ย เสกมาอีกดิใช้ได้ใช้ได้ เอาลูกเรือออกมาอีกไปเปลี่ยนเรือด้วยซื้อเรือใหม่ได้ปะเนี่ยเรือดำน้ำมันกากเกินไปแล้วพี่ซื้อมันนีก่อนละกัน ป้าบเข้าไปแล้วก็ซื้อเรือ ซื้อ Going Merry เลยมาซื้อ Going Merry เราสามารถต่อเกาะไปด้านหลังอีกได้ด้วยนะแต่ยังเอาไว้แค่นี้ก่อนนะกูจะไปใช้ผลปีศาจหน่อยพวกนี้มันเหลงเกินไปแล้วเจอผลนี่หน่อยละกันผลไฟในตำนาน มาดูกันพวกมึงมากูใส่แล้วนะผู้ชมแล้วก็นี่เรือนี่เสาซันซันนี่ไปไงล่ะโคตรเท่ส่งเร็วทันใจอย่างกับเคอรี่ เฮ้ยกูขึ้นเรือลำนี้ได้ปะเนี่ยเอ้ากูซื้อเองกูขึ้นไม่ได้เฮ้ยเกินไปหรือเปล่าไหนเรือลำนี้ ทุกผู้โดยสารได้เยอะไหมเนี่ยไหนลองดูดิมันดูยังไงโอ้ยนี่ไงก็ได้เยอะเนี่ย ใครมาจะบังอาจที่จะมายึดครองสถานที่นี้ ไม่มีทางกูคือโนหนึ่งของเซิร์ฟเว้ยกูมาแล้วกูจะมาใช้ผลไฟท่าเซต หมัดเพลิงบอมบอมหายหายเป็นไงล่ะ อะไรอะไรใครจะมาแหยมใช้หมัดเพลิงเลยไอเอ็ดหมาตูดนี่ skill มึงนะเนี่ยบอมบอมเฮ้ยเกือบตายเกือบตายเป็นไงตายมาดิพวกมึงมาดิหมัดเพลิงยางยืดนี่เป็นไงล่ะโอ้ยเกือบตายมาอีกรอบตายแน่บอมนี่หายหมดเลยหายหมดเลยแล้วก็อีกรอบบอมเว้ย โคตรเท่เฮ้ยหมัดเพลิงยางยืดบอม แม่ง skill รีโคตรเร็วนี่ตายหมดยกตี้ อะไรพวกมึงอะไรหมัดเพลิงยางยืดแล้วก็ นี่เลยเคาน์เตอร์ช็อกเตอร์บุ้ม โคตรเท่จริงๆนะ อะไรวะเนี่ยมาขอต่อเติมหลังเกาะอีกสักนิดสักหน่อยละกันอยากรู้ว่ามันเป็นอะไรเฮ้ยโคตรเท่เลยหลังเกาะเรา โอ้โหเป็นสถานที่พักผ่อนนี่เองเฮ้ยโคตรดีเฮ้ยนี่มันภัตตาคารเวลาที่เหย่แน่นอนเลย ชัดเลยว้าวมาเล่นแล้วก็ต้องใช้เงินให้หมดตูดนะถ้าไม่หมดตูดเราไม่เลิก นี่ไง เชฟทำอาหารหน่อยเชฟทำอาหารขายแล้วฮะทำให้เราได้เงินเยอะขึ้นนี่ไงซันจิก็มีเป็นไงล่ะ โคตรตึง ไม่ต้องหาแล้วมั้งกว่าวันพีชทำธุรกิจขายดีกว่าอย่างเงี้ย <laughs> กูเลี้ยงเพีย แป๊บเดียวฮะตังหมดตูดออนไลน์แล้วครับผมตอนนี้หมดของจริงโอเคสำหรับแบบนี้ก็ประมาณนี้ฮะใครอยากเล่นแนว tycoon นะครับหาตัวละครไปหวดกับคนชาวบ้านชาวช่องเขา ถือว่าสนุกดีนะแบบนี้แต่ใช้ได้เลยใช้ได้เลยนะมีผลปีศาจให้เราใช้ด้วยโคตรตึงโอเคสำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าอยากให้เล่นอีกก็บอกกันได้จริงๆก็มีอีกหลาย map เลยที่อยากเล่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยท่านผู้ชมไปแล้วคลิปนี้บ๊ายบาย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป